แสงอาทิตย์ลอด 15 ช่องประตูปราสาทพนมรุ้ง มหัศจรรย์เมืองไทยกับเรื่องดวงของปราสาทนะครับ ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ตำบลตะเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์อย่างมาก เพราะว่าสะท้อนถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมเขมรในภาคอีสานของประเทศไทย โดยปราสาทแห่งนี้สันนิษฐานว่าเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู แล้วก็นะครับไสยวนิกายสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 15 และต่อเติมเรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 ปราสาทพนมรุ้งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2478 ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 ตอนที่ 75 และได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช 2514 โดยวิธีอนัสติโรซิสนะครับ ก็คือการนำชิ้นส่วนของปราสาทที่พังทลายลงมากลับเข้าตำแหน่งเดิม แล้วก็บูรณะแล้วเสร็จนะครับในปีพุทธศักราช 2531 ปราสาทประธานนะครับเป็นศูนย์กลางของพื้นที่โดยรอบ ซึ่งสะท้อนคติจักรวาลวิทยาของเขาไกรลาศอันเป็นที่ประทับของพระศิวะนั่นเอง มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมมีมุข3ทิศ แต่ทางทิศตะวันออกทำเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียกว่ามณฑป ซึ่งอาคารทั้งสองก็ไม่ได้เชื่อมติดกันเพราะช่องประตูอยู่สูงมากเกินกว่าจะข้ามไปได้ ปราสาทประธานสร้างจากหินทรายมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าคฤพหะนะครับ หรือว่าถ้ำของโยคี สร้างแบบมิดชิดแสงเข้าได้น้อย ไม่มีการแกะสลักที่สวยงามเท่าด้านนอก โดยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการสร้างเลียนแบบถ้ำที่พราหมณ์หรือว่านักพรตนะครับใช้บำเพ็ญตบะ และก็เป็นพื้นที่สงวนเฉพาะพราหมณ์ ส่วนมณฑปสันนิษฐานว่าใช้เป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมหรือว่าประดิษฐานเทวรูป นอกจาก2อาคารหลักที่อยู่ภายในระเบียงคดนี้แล้ว ก็ยังมีอาคารเล็กๆอยู่รายล้อมนะครับ เช่น ปรางน้อย เทวาลัย2หลัง และก็ปราสาทอิฐ2องค์ โดยสันนิษฐานว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดในบริเวณนี้ ขนาด 5 เมตรคูณ 5 เมตร ปราสาทอิฐนี้จากลวดลายที่ปรากฏบนเสาประดับกรอบประตู และก็ประติมากรรมที่พบบริเวณนี้ก็คือเทวรูปพระพรหม ศิลปะขอมแบบเก่าแก่นะครับ หรือว่าก็แก่ รวมทั้งข้อมูลที่อ่านและก็แปลจากศิลาจารึกหลักหนึ่งก็พบนะครับ ณ ปราสาทพนมรุ้ง สันนิษฐานว่าปราสาทอิฐคงสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 15 เป็นอาคารที่สร้างก่อนหน้าปราสาทประธานหินทรายหลังใหญ่ ซึ่งเป็นศิลปะขอมแบบนครวัดประมาณ 200 ปีเศษนะครับ นอกเหนือจากสถาปัตยกรรมที่สวยงามของปราสาทพนมรุ้งแล้ว ก็ยังมีงานประติมากรรมชิ้นเอกของปราสาทพนมรุ้งก็คือภาพจำหลัก โดยภาพจำหลักมีทั้งส่วนที่เป็นหน้าบันซุ้มบัญชร และก็ทับหลัง โดยทับหลังที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่อยู่ภายใต้หน้าบันพระศิวะนาฏราช ทางด้านหน้าสุดนะครับของปราสาทประธาน ปราสาทพนมรุ้งมีความงดงามทั้งด้านประติมากรรมแล้วก็สถาปัตยกรรม แต่จะยิ่งงดงามและก็ดูมีมนต์ขลังมากขึ้น เมื่อแสงพระอาทิตย์ลอด 15 ช่องประตู ในช่วง 4 ครั้งของแต่ละปี ปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ส่องลอด 15 ช่องประตูเกิดขึ้นทั้งหมด 4 ครั้ง จะแบ่งออกเป็นแสงพระอาทิตย์ขึ้น 2 ครั้ง แล้วก็แสงพระอาทิตย์ตก 2 ครั้ง วันใดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรง 15 ช่องประตูนั้น วันนั้นจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ตกตรง 15 ช่องประตู ในขณะเดียวกันวันใดที่เห็นดวงอาทิตย์ตกตรง 15 ช่องประตู ก็จะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกรอบประตูเช่นเดียวกัน เนื่องจากปราสาทพนมรุ้งสร้างให้ขนานแนวทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก จึงทำให้แสงอาทิตย์ลอด 15 ประตู แต่ปราสาทไม่ได้วางในตำแหน่งขนานแนวทิศตะวันออกกับตะวันตกพอดี โดยเบี่ยงไปทางทิศเหนือ 5.5 องศา นั่นจึงทำให้เกิดแสงอาทิตย์ลอด 15 ประตู 4 ครั้ง หากปราสาทวางแนวตามเส้น 90 องศา ขนานกับทิศตะวันออกและก็ทิศตะวันตกพอดีก็จะเกิดปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ส่องลอด 15 ช่องประตู 2 ครั้ง ทั้งอาทิตย์ขึ้นและก็ตกนะครับทั้ง 2 ครั้ง โดยจะเกิดในราวปลายเดือนมีนาคมและก็กันยายน ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกตรง 15 ช่องประตูของปราสาทพนมรุ้งนั้นนะครับ ไม่ปรากฏในเอกสารโบราณ ไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกหรือว่าหลักฐานประเภทอื่นๆ เช่นภาพจำหลักเป็นต้น อีกทั้งก่อนที่ปราสาทแห่งนี้จะบูรณะแล้วเสร็จ ย่อมไม่มีผู้ใดเคยพบเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากชั้นหลังคาของปราสาทประธานและก็มณฑปด้านหน้า ได้ถล่มลงมาปิดช่องประตูจนไม่สามารถมองลอดกรอบประตูทะลุถึงกันได้ กระทั่งปราสาทพนมรุ้งได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์จนแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการบูรณะ จึงสังเกตเห็นความมหัศจรรย์ของดาราศาสตร์ ที่ถูกนำมาผนวกเข้ากับองค์ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมอย่างลงตัว นักดาราศาสตร์ก็ได้คำนวณว่าปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นตรง 15 ช่องประตู จะอยู่ในช่วงนะครับวันที่ 3 4 5 เมษายน วันใดวันหนึ่ง แล้วก็จะเกิดขึ้นในราวเดือนกันยายนอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงฤดูฝนท้องฟ้าปิดนะครับเมฆมาก โอกาสที่จะเห็นจึงน้อยกว่าเดือนเมษายน ความสำคัญของปรากฏการณ์ดังกล่าว ก็ทำให้จัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยภาคราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2534 เลือกจัดในช่วงสุดสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน เป็นเหตุให้งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ซึ่งเดิมเคยเป็นงานบุญประจำปีของชาวบ้าน จัดในวันขึ้น 15 ค่ำและก็แรม 1 ค่ำเดือน 5 หมดความสำคัญลงไปนะครับ คุณนงคลานสุขสม หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเมื่อปีพุทธศักราช 2546 ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับชาวเดนมาร์กท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่ามิสเตอร์แอ็กสเกอร์โมเรอัพนะครับ มีชื่อภาษาไทยว่าคุณทองหรือว่าสีดาทอง เป็นชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทยมานานจนพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว ก็เป็นสถาปนิกที่สนใจเรื่องดาราศาสตร์ ซึ่งสามารถคำนวณเวลาการเกิดปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ส่องลอด 15 ช่องประตูได้ค่อนข้างแม่นยำมาก จะคลาดเคลื่อนไปบ้างก็เป็นเวลาแค่ไม่กี่เสี้ยวนาที คุณทองจึงตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าที่ปราสาทพนมรุ้งมีดวง เหมือนบุคคลแต่ละคนก็มีดวงของตนเอง วิธีผูกดวงก็คำนวณจากลัคนาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเป็นต้น ดวงของปราสาทแต่ละหลังอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิศาสตร์ เช่นตำแหน่งที่ตั้งชัยภูมิสภาพแวดล้อมเป็นต้น ทำให้ปราสาทแต่ละหลังมีแนวแกนทิศหลักของประตูทางเข้าด้านหน้าต่างกัน ดวงของปราสาทพนมรุ้งคงต่างกับดวงของปราสาทหินพิมาย หันหน้าไปด้านทิศใต้ ปราสาทตาเมืองธมหันหน้าไปทางทิศใต้ ปราสาทเขาพระวิหาร หันหน้าไปทางทิศเหนือ หรือว่าปราสาทนครวัดหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือว่าเหตุบังเอิญของผู้สร้างปราสาทก็ตาม ปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ส่องลอด 15 ช่องประตูที่เกิดขึ้นนี้ ได้ก่อให้เกิดมนต์ขลังและก็ความงดงามให้กับปราสาท แม้ในอดีตจะเป็นเรื่องของศาสนาและก็พิธีกรรม แต่ปัจจุบันเป็นเรื่องของการอนุรักษ์และก็การท่องเที่ยว ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็สร้างรายได้ให้กับชาวบุรีรัมย์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ